สองสามวันที่ผ่านมา ก็มี พระใหม่ พระนวกะ มา แสดงธรรม แล้วก็เล่าประสบการณ์ ช่วงที่ ได้มาบวชอยู่วัดป่าสุกโต ซึ่งก็ยังไม่ครบพรรษาดี ก็ได้ทราบว่าหลายท่านก็มี ประสบการณ์ หรือว่าได้พบเห็นสิ่งดีๆหลายอย่าง นะระหว่างที่มาบวช รวมทั้งได้มีโอกาสใคร่ครวญ นะเกี่ยวกับชีวิตของตัวที่ผ่านมา ก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายอย่างนะที่ หลายท่าน อาจจะยังถ่ายทอดมาไม่ครบถ้วน เพราะบางอย่างบางเรื่องมันก็ อธิบายเป็นคำพูดยาก เดี๋ยวเพราะประสบการณ์การปฏิบัติ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น เป็นผลแห่งความเพียรนะ ของพวกเรา ที่ได้ ลงทุนลงแรงมา บวชที่นี่ ซึ่งก็ คงต้อง ต่อสู้กับ อุปสรรคหลายอย่าง โดยเฉพาะความเคยชินเดิมๆ ความสะดวกสบายที่เคย คุ้น ชิน หรือว่าอาจจะถึงกับติดยึดเลย ก็ต้องนะ สละมัน เพื่อมา ใช้ชีวิตนะนักบวชที่นี่ ก็หลายคนก็คงจะเห็นนะว่าการมาบวช แล้วการมาปฏิบัติ ในฐานะภิกษุเนี่ย มันมีคุณค่า แต่ว่าประสบการณ์ที่พวกเราได้พบเนี่ย จริงๆมัน คงไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะ ยังมันยังจะมีมาอีก ถ้าว่าเราไม่ ไม่ ไม่หย่อนความเพียร เพราะว่า ยังมีเวลาอีกนะ อาทิตย์เศษนะคือเกือบสิบวัน ก่อนที่ออกพรรษา หลายคนก็ตั้งใจว่า ออกพรรษาแล้วก็จะสึกหาลาเพศไป ถ้าหากว่ายังมีความตั้งใจอย่างนั้นเนี่ย ก็แสดงว่าเวลาของเราเหลือน้อยเต็มทีนะ ในฐานะที่เป็นนักบวช ปกติเมื่อใกล้ออกพรรษาเนี่ย หลายคนก็จะเริ่ม เริ่มปล่อยตัวปล่อยใจแล้ว อันนี้ก็เป็นธรรมดา เหมือนกับ นักเรียนที่ ใกล้ปิดเทอมนะ ไอ้ความขยันหมั่นเพียร ก็จะลดน้อยถอยลง บางคนก็ถึงกับไม่มีกระจิตกระใจนะจะปฏิบัติ หรือว่าจะเรียนหนังสือ เพราะว่า ว่าพิมานในอากาศว่าออกพรรษาหรือว่าสึกแล้วนี่จะ ไปเที่ยวที่ไหนนะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเรียกว่าคนหนุ่มเนี่ย มีโครงการวาดเอาไว้แล้วนะว่า ถ้าสึกไปนี่จะไปทำอะไรบ้าง มีทั้งเรื่องทำแล้วก็มีทั้งเรื่องเที่ยวเรื่องเสพ อันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้หลายคนเนี่ย ปล่อยเนื้อปล่อยตัว เรียกว่า กาดตกนะ กาดตก เดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังนะต้องตั้งการอยู่เสมอนะเพราะเป็นยุคโควิด ตั้งการในที่นี้หมายถึงระมัดระวัง พวกเราเนี่ยถึงแม้ว่า จะ มีเวลาเหลืออยู่ ไม่กี่วันนะก่อนที่จะสึกหาลาเพศไปเนี่ย ให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ จะต้องเข้มงวดกวดขันนะ กับการปฏิบัติให้มากขึ้น เพราะใครจะไปรู้นะเราอาจจะได้รับสิ่งดีๆที่ไม่คาดคิด ในช่วงไม่กี่วันจากนี้ไปก็ได้ถ้าเกิดว่าเรา ตั้งใจปฏิบัติ นะไม่ ไม่กาดตกนะ มันจะอีกกี่วันนะถึงจะออกพรรษามันจะอีกกี่วันถึงจะ สึกหาลาเพศไปก็เป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งนะให้เรา กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราก็ค่อยซึมซับรับ เอาประสบการณ์ดีๆ จากการปฏิบัติ แล้วก็จดจำประทับให้ ให้แม่นนะ อยู่ในจิตใจเพราะว่า ใครจะไปรู้นะ วันข้างหน้าสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้า ในยามที่เรา ประสบอุปสรรคหรือว่าเจอวิกฤตในชีวิต หากได้หวนคิดมาถึงตอนที่เราได้มาบวช และได้พบบางแง่บางมุม ที่มันประทับใจ เมื่อจะเป็นมันก็จะเป็นคำตอบ หรือกุญแจ ไขไปสู่ทางออกได้ในยามที่ชีวิตมันเหมือนกับว่าติดตัน พระพุทธเจ้าเนี่ยสมัยที่พระองค์เนี่ย พบว่า ทุกขกิริยาเนี่ยไม่ใช่คำตอบ หลังจากที่ทุ่มเทมา แบบประเภทว่าเอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยหกปีเต็มนะ คนที่ทุ่มเททั้งชีวิตเนี่ยนะหรือทุ่มเทชีวิตเนี่ยเพื่อ หาทางออกจากทุกข์ ถึงขั้นบำเพ็ญทุกขกิริยานานาชนิด อะไรที่ เขาทำกันพระองค์ก็ทำ รวมทั้งการอดอาหาร จนกระทั่งร่างกายผายผอมหรือแม้กระทั่ง กั้นลมหายใจ แล้วมาพบว่า นั่นไม่ใช่คำตอบ ถ้าเป็นเราเนี่ยเราคงจะรู้สึก ผิดหวังท้อแท้ ขนาดคนที่ คนที่นักศึกษาที่เคย สมาทานลัทธิคอมมิวนิสต์นะ ขนาดทิ้งอนาคต ไปเข้าป่าจับอาวุธ เพื่อสู้กับรัฐบาลเพื่อสร้างสังคม ในอุดมคติของตัวเนี่ย พอมาพบว่าลัทธินี่มันไม่ใช่คำตอบนี่ หลายคนทุ่มเทก็ไม่ถึงหกปีนะ แค่ สามสี่ ปีเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตนี่มัน ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้ว เพราะว่าไอ้สิ่งที่ทุ่มเทไป มันไม่ใช่คำตอบเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนนั้นก็คงจะคล้ายๆกันนะนะ เพียงแต่ว่าใน ในพระไตรปิฎกไม่ได้อธิบาย ภาวะความรู้สึกของพระองค์ ไว้ชัดเจนนัก ว่าตอนที่พระองค์พบว่าทุกการมาเป็นทุกขกิริยาหรือ อัตตกิลมัฏฐานุโยคเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบ หลังจากที่พระองค์ทุ่มเทมาหกปี ในตอนนั้นก็คงจะสับสนนะว่าแล้วเราจะไปยังไงต่อ กามสุขาริการนุโยคก็ไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐา นุโยคก็ไม่ใช่แล้วทางไหนล่ะ ก็มีช่วงหนึ่งที่พระองค์เนี่ยนึกถึงตอนที่พระองค์ ทรงพระเยาว์เนี่ยอายุประมาณสัก เจ็ดแปดขวบ ตอนนั้นเนี่ย มีการมีการทำพิธีแรกนาขวัญ แล้วพระเจ้าสุโธทนะก็เป็นผู้ประกอบพิธี เจ้าชายสิทธัตถะยังเล็กอยู่นะ ก็ มานั่งอยู่ใต้ต้นว่า แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะพี่เลี้ยงเนี่ย ก็ไปชุลมุนไปมัว สารวนอยู่กับพิธีแรกนาขวัญ ปล่อยให้พระองค์เนี่ยอยู่ตามลำพัง แล้วพระองค์ก็ ก็เลยนั่งสมาธิ ถึงขั้นฌานเลยนะ จิตสงบมาก เหตุการณ์เนี่ยนะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนที่ แสวงหาทางออกว่าตกลงจะเอายังไงแน่ กามสุขาริการนุโยคก็ไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยคก็ไม่ใช่แล้วทางไหนล่ะ พอพระองค์นึกย้อนเป็นเหตุการณ์เมื่อยี่สิบปีก่อน สมัยที่เป็น พระกุมาร แล้วก็ได้บำเพ็ญจิตเกิดความสงบถึงขั้นฌาน พระองค์ก็เลย เชื่อว่า ตรงนี้แหละคือคำตอบ แล้วพระองค์ก็เลยเลิกนะเลิกเลยนะ ทุกขกิริยาแล้วก็หันมาสวยพระกยาหาร แล้วก็ทำความเพียรจนกระทั่งบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ นี่พระองค์นะระลึกนึกถึงเหตุการณ์ เมื่อยี่สิบปีก่อนหน้านั้นนะ คนหลายๆคนเนี่ย ที่เขาเจอวิกฤตในชีวิต แล้วพอเขานึกย้อนไปนึกนึกไปถึงเหตุการณ์บางอย่าง สมัยที่เคยบวช แล้วมันได้คำตอบนะอย่างมีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยนักธุรกิจ ร่ำรวยมากนะ แต่ก็ทำงานไม่หยุด นะ มีเงินมีทองแต่ว่า ไม่พบความสงบเลย จิตใจรุ่มร้อนเครียดวิตกกังวล ในช่วงที่จิตใจเนี่ยรุ่มร้อนเนี่ยนะก็หวนนึกไปถึงตอนที่เคยบวช สมัยยังหนุ่ม แล้วมันก็มีบางขณะ ที่จิตใจสงบ จากนั้นที่ ตอนนั้นเนี่ยก็มีแค่ไตรจีวร สามผืน แล้วก็มีกุฏิเป็นกระท่อมเป็นเพิง แต่ว่ามีความสุข มีความสุขกับตอนตอนนี้เนี่ยซึ่งเป็นเศรษฐี มีเงินมีทองมีชื่อเสียงมากมาย แต่ว่าจิตใจรุ่มร้อน พอนึกไปถึงเหตุการณ์สมัยที่ เป็นพระแล้วก็ได้พบกับความสงบความวิเวกเนี่ย มันได้คำตอบเลยนะ ว่าไอ้ วิถีชีวิตที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งสำคัญคือความสงบในใจ มันไม่ใช่การมีทรัพย์สินเงินทองมาก นี่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเพราะได้หวนระลึกนึกถึง ประสบการณ์ที่ ประทับใจ เมื่อตอนที่ บวชเป็นขณะที่ยังเป็นพระหนุ่ม พวกเราก็เหมือนกันนะ เรามาบวชอยู่ที่นี่วัดป่าสุกโตเนี่ย แม้ว่าจะ อยู่ได้ มีเวลาไม่เกินสามเดือนไม่ถึงสามเดือน แต่ว่าความรู้สึกดีๆประสบการณ์ที่ประทับใจ แม้จะเป็นเพียงแค่บางช่วง บางเสี้ยวนะ ของการเข้าพรรษาเนี่ยแต่ใครจะไปรู้นะ ในยามที่เราเกิดวิกฤต เจอทางตัน เจอความสับสน แล้วเราหวนระลึกนึกถึงความรู้สึกหรือประสบการณ์ตอนที่บวช เราจะพบคำตอบเลยก็ได้ว่าเนี่ยอันนี้ต่างหากเนี่ยที่มันใช่ แต่จะจะเป็นอย่างนั้นได้นี่ก็หมายความว่าเราต้องทำความเพียรนะ เอาความเพียรเข้าแลก เวลา ที่ยังเหลืออยู่ไม่มากเนี่ยอย่าปล่อยให้มันหมดไปกับการ วาดวิมานในอากาศว่า จะทำอะไรหลังจากที่บวชแล้ว เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยนะมีค่ามาก อย่าอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไป โดยเปล่าประโยชน์ นะขอให้ ใช้เวลานี้ให้เต็มที่ และเชื่อเลยนะว่าถ้าหากว่าเรา ได้ทำความเพียรอย่างเต็มที่เนี่ย เมื่อถึงวันที่เราจะสึกนะ มันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นคือความอาลัย ความอาลัยอาวรณ์ สมัยที่ผม บวชเนี่ย ที่แรกตั้งใจว่าจะบวชแค่สามเดือน พ่อลา ลางานได้เท่านั้นแหละ พอใกล้ครบสามเดือนนี่ มันเกิดความอาลัยนะ ทั้งที่ตอนจะบวชนะ มันอาลัยเพศฆราวาส ก่อนจะบวชนี่ก็ต้องไปฉลองสักหน่อยนะไม่ฉลองอะไรมากแล้วก็ไปเที่ยวตังไปเที่ยว เกาะแก่ง เที่ยว ทะเล แล้วก็กินอาหารมื้อสุดท้ายอาหารเย็น นะ ที่เราคิดว่าอร่อยเพราะว่าจะไม่ได้กินอาหารเย็นไปอีกสามเดือน อะไรชีวิตฆราวาส แต่พอจะสึกนี่มันอะไรชีวิตนักบวช สุดท้ายก็เปลี่ยนใจนะ ไม่สึกนะ ขอบวชต่ออีกสามเดือน ก็เลยมาจำพรรษาที่วัดป่าสุกโตเนี่ยเป็นพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อคำเขียน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยหรือตอนที่บวชใหม่ๆเนี่ย ก็คงจะ อาลัยชีวิต ฆราวาสนะ อยากจะให้ ออกพรรษาไวๆจะได้กลับไปเป็นฆราวาสนะไปเที่ยวกินดื่มเล่น หรือทำอะไรตามใจชอบ แต่ว่า พอใกล้จะสึกเนี่ยนะมันคงจะมีความอาลัย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่แน่ใจว่า จะได้มีโอกาสมาพบกับ ความสงบนะความวิเวกแบบนี้หรือเปล่า ทั้งทั้งที่ ไอ้ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยโอ้มันสับสน แล้วก็ รู้สึกกระสับกระส่าย นะกับการมาอยู่ที่นี่นะ แต่ว่าพอจะสึกนี่ เชื่อว่าหลายคนคงจะมีความอาลัย ก็เจอมาหลายคนแล้วนะที่พอถึง วันสึกทำพิธีสึกเนี่ยก็ หลั่งน้ำตานะ หลั่งน้ำตา ว่า เสียดายที่มีเวลาบวชน้อย แค่หนึ่งเดือน นะแค่สองเดือน อยากจะบวชให้มันนานกว่านี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมาก แต่ว่ามานึกได้นะ มาคิดได้ก็ ตอนที่ ใกล้จะสึกอีกไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย พวกเรานี่ก็นะ อย่าให้ เมื่อถึงเวลา จะสึกแล้วเนี่ยเราเสียดายเสียดายว่าแม้เรา ไม่ได้ใช้เวลาให้ดีให้มีประโยชน์เท่าที่ควร ถ้าเรา ทำความเพียรเต็มที่แล้วนะเออ มันก็ภูมิใจ แต่ก็ไม่แน่นะ เมื่อถึงเวลาจะสึกก็จะเปลี่ยนใจก็ได้ว่า ไม่สึกดีกว่าขออีกหน่อย เพราะว่าโอกาสแบบนี้หายาก อันนี้ก็ฝากเอาไว้เลยนะพระใหม่เนี่ย ว่าที่ตั้งใจจะสึก นะอีก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะ ลองถามใจตัวเองนะว่าเออ ว่าเราควรจะให้เวลากับตัวเอง มากกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าให้เวลากับตัวเองเท่านี้ก็พอ เพราะว่าไอ้การที่จะกลับมาบวชใหม่ มันก็คงไม่ใช่ง่าย ก็กลับมาสู่จุดเดิมนะว่า มาย้ำประเด็นเดิมคือว่าให้เรา ทำความเพียร ให้เต็มที่ อย่าย่อหย่อน อย่า อย่าให้กาดตก คือมีความระมัดระวัง ระมัดระวัง จิตใจของเรา ดูแลรักษาใจของเราให้ดี และสิ่งที่ดูแลรักษาจิตใจเรา ให้ดีนี่ก็รู้อยู่แล้วนะพูดกันมาแทบทุกวัน สติและความรู้สึกตัว อันนี้เป็นพื้นฐานเลยทีเดียว ที่จริงช่วงที่เรามา อยู่ที่นี่เนี่ย นอกจากการปฏิบัติในรูปแบบแล้วเนี่ย ยังมีการปฏิบัติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคือการปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน กับเหตุการณ์จริงๆ การรักษาใจ ไม่ใช่ในลานจงกรม หรือว่าบนเบาะ ขณะที่สร้างจังหวะ แต่รักษาใจในเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่ เราควบคุมได้ยาก อย่างเช่นนะออกไปเข้าไปในเมืองเนี่ย เข้าไปในเมือง หลายคนก็จะพบว่าเนี่ยเวลาเข้าไปในเมืองนี่ มันให้ความรู้สึกแตกต่างจากเวลาอยู่วัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกในทาง บวกหรือทางลบทางบวกก็หมายความว่าดีใจตื่นเต้น ได้ไปเห็น แสงสี หรือว่าได้ไป ได้กินของอร่อย ที่เคยถูกปากถูกใจ หรือว่าความรู้สึกทางลบอย่างความหงุดหงิด นะ เพราะว่าแดดร้อนเสียงอึกทึกพลุกคนพลุกพล่าน อันนี้แหละนะคือ คือสิ่งที่จะมาฝึกจิตฝึกใจของเรานี่คือโอกาสสำหรับการปฏิบัติ อย่างแท้จริง อยู่บนทางจงกรม หรือว่าอยู่บนอาสนะนี่มันก็เป็นแค่ซ้อมนะ แต่ว่า ของจริงคือตอนที่เราได้ไปเจอ หรือได้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรา ควบคุมอะไรแทบไม่ได้เลย พวกเราคงจะสังเกตได้นะเพราะว่าพระใหม่ ก็ได้มีโอกาสไป ออกไปข้างนอกอยู่ นะหลายงาน เช่นไปงานนะ หลวงพ่อเทียนนะเมื่อ สิบวันก่อน หรือว่าล่าสุดนี่ก็ลงไปแก้งคร้อเพื่อเตรียมตัวสอบ นะ แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ ก็จะไปสอบจริง สอบนักธรรม แต่ขอให้เตือนตัวเองนะว่าเนี่ย ถ้าเราเมื่อเราลงไปเนี่ย เราไม่ใช่แค่สอบนักธรรมนะอย่างเดียวนะ เราสอบสติด้วย สติที่เรา ปลูกปั้นมา เสริมสร้างมาเนี่ย เกือบทั้งพรรษาเนี่ย มันพอจะรักษาใจเราได้ไหม นะ อันนี้เป็นการทดสอบนะ อย่าไปอย่ามัวแต่ คิดถึงการสอบนักธรรมอย่างเดียวสอบนักธรรมนี่มันก็เป็นสอบปริยัติมีประโยชน์ แต่ว่า มันยังเป็นโอกาสในการสอบสติของเรา นะ ว่าสติที่เราสร้างมาเนี่ยมันใช้การได้ไหม มันทำให้เราลืมตัวหรือเปล่า นะลืมตัว ในทางบวกก็เช่นดีใจตื่นเต้นนะ ได้เห็นได้เสพนะของที่ถูกใจ หรือของที่ติดใจ หรือว่าไปเจอกับสิ่งที่ขัดอกขัดใจทำให้หงุดหงิด นะอารมณ์เสีย เช่นแดดร้อนนะ หรือว่า ผู้คนที่ พลุกพล่าน ให้ถือว่าเนี่ยตอนที่เราลงไปเนี่ยนะมัน เป็นการ ปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเลยทีเดียว และเมื่อ และถ้าจะสอบมันก็ไม่ใช่แค่สอบนักธรรมนะมันเป็นการสอบสติด้วย บางครั้งเนี่ยการ การอยู่ใน ในวัด ในสถานที่แบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย พบกับความลงตัวได้ง่าย ทำให้จิตใจสงบ เพราะไม่ค่อยมีเรื่องมากระทบ กระทั่ง หรือว่ามา ยั่วยุและเย้ายวน ใจเราก็สงบแต่พอไปเจอ สิ่งแวดล้อมอย่างในเมืองนะ ไม่ใช่แค่แก้งคออย่างเดียวนะบางที ต่อไปเมื่อสึกไปลงไปถึงกรุงเทพเนี่ย โอ้จะเหมือนกับคนละโลกเลยนะ ให้ตั้งสติให้ดีนะว่าเนี่ยนี่เป็นการฝึกใจเรานะ และเนี่ยคือโอกาสในการปฏิบัติด้วย เพราะการปฏิบัติเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการไม่ได้หมายถึงการ เป็นมิตรกับตัวอย่างเดียวนะแต่มันหมายถึงการที่เรา สามารถจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยใจที่ราบรื่นกลมกลืนด้วย ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนแล้วมันมีความอึดอัด มันมีความติดขัด มันมีความหงุดหงิด อันนี้แสดงว่าเรา ไม่ได้รักษาใจเท่าที่ควร ไม่รู้เอาสติไปทิ้งไว้ที่ไหน เอาความรู้สึกตัวไปทิ้งไว้ที่ไหน การปฏิบัติเนี่ยนะ นอกจากทำให้เรา นอกจากจะหมายถึงการที่เรา รู้ทันความคิดและอารมณ์ ที่เกิดขึ้นในใจ ที่มันเป็นตัวซ้ำเติมความทุกข์ให้กับเราแล้วเนี่ย ยังรวมถึงการที่เราสามารถที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ไม่ว่าฝนตกแดดออกนะสงบหรือว่า ว้าวุ่น และที่สำคัญนี่ยังรวมถึงการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นกลมกลืนกับผู้อื่นด้วย อันนี้ก็สำคัญนะ ใกล้จะออกพรรษาเนี่ย การปล่อยตัวปล่อยใจแบบหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ก็คือ การหยอกล้อ บางทีหยอกล้อหนักๆเพราะคุ้นเคยกันละ หยอกล้อกันแรงๆเพราะคุ้นเคยกัน ก็ทำให้เกิดนะความ ไม่พอใจบางทีเกิดขั้นทะเลาะวิวาทกัน ก็มีหลายวัดหลายแห่งเลยนะแม้กระทั่งที่นี่ก็เคยมีนะ มาทะเลาะกันตอนใกล้จะออกพรรษานะเพราะว่า ลืมตัว แล้วคู่ที่ทะเลาะกันก็เป็นคู่ที่คุ้นเคยสนิทสนมกันซะด้วย แต่ว่าเพราะว่าใกล้ชิดกัน คุ้นเคยกันก็เลยเกรงใจกันน้อยลง และยิ่งใกล้จะออกพรรษาเนี่ยก็ก็เลยกาดตกนะ พูดจา หยอกล้อแรงๆก็ทำให้เกิดความ ขุ่นข้องหมองใจ บางทีถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็มี อันนี้ต้องระวังด้วย อันนี้ก็ พูดรวมๆไปถึงพระ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะ ไอ้เรื่องการทำความเพียรก็เหมือนกันนะไม่ได้หมายถึงเฉพาะพระใหม่อย่างเดียวพระเก่านี่ก็เหมือนกัน เพราะว่า บางท่านเนี่ย ก็อาจจะคิดลาสิกขาเมื่อออกพรรษาไปแล้ว ตอนนี้ใจก็อาจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไปอยู่กับอนาคตซะแล้ว ให้ต้องให้ทำความเพียรนะ แล้วก็ อย่าให้ ไอ้วันออกพรรษาเนี่ยมันเป็นตัวกำหนด จิตใจของเรา คือมันจะออกพรรษาหรือไม่ออกพรรษาเราก็ยัง ปฏิบัติด้วยความตั้งใจเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่พระเก่า